สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตเรื่องราวของละครจีนแล้วก็ภาพยนตร์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้มาแล้วค่ะในที่สุดนะคะดิลบาสาวสวยของพวกเราก็จะเข้าร่วมนะคะกับภาพยนตร์เรื่องฟุตบอลหญิงนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อไทยที่ยังไม่เป็นทางการแล้วกัน เพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Woman Soccer Player นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้อ้อมีคำว่า number 9 ด้วยค่ะ Woman Soccer Player number 9 นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นโปรเจกต์นะคะที่จะกำลังดำเนินการถ่ายทำเร็วๆนี้ของคุณสตีเฟนโจนั่นเองนะคะโจชิงฉือที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะก็เขาเคยแบบแสดงในภาพยนตร์หลายๆเรื่องซึ่งก็โด่งดังไปทั่วเอเชียเลยนะคะถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าดิลบาเองก็ยังไม่ค่อยมีผลงานในเรื่องของภาพยนตร์เลยนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเราก็รู้ว่ามูลค่าของเธอในวงการบันเทิงนั้นสูงมากๆดังนั้นโปรเจกต์ที่เธอเลือกมันจะต้องมีอะไรๆให้พวกเราได้ดูกันนะคะเราก็มาดูเนื้อข่าวกันค่ะข่าวเป็นของนักข่าวนะคะบรรณาธิการของชิงฮั่น New Film and Television ก็อัปเดตไว้บน Sohu Entertainment นะคะว่านับตั้งแต่ที่สตีเฟนโชนั้นนะคะยืนยันว่าเขาจะถ่ายทำนะคะเรื่องเส้าหลินฟุตบอลค่ะในเวอร์ชั่นของผู้หญิงซึ่งในที่สุดนะคะก็ได้ชื่อเรื่องว่าเป็นเนี่ยนะคะ Woman Soccer Player Number 9 นะคะหรือว่าฟุตบอลหญิงค่ะหมายเลข9นะคะการเลือกนักแสดงแล้วก็การจะเปิดกล้องนะคะก็กลายมาเป็นประเด็นร้อนแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ตเลยนะคะหลังจากการเตรียมการอย่างเข้มข้นมาหลายเดือนค่ะตอนนี้ก็ได้มีการขยับขยายแล้วนะคะก็คือมีการประกาศว่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะแล้วก็มีการประกาศนักแสดงซึ่งมีพรสวรรค์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจางเสี่ยวเฟยนะคะที่ได้รับการประกาศชื่อออกมาก่อนในชุดแรกนะก็มีจางเสี่ยวเฟยมีซูเจียวหลินอิ่นนะคะมีจางอี้ชิงค่ะแล้วก็ในชุดหลังก็จะมีคุณดิลบานะคะคุณโจเจียชงแล้วก็คุณไอมี่นั่นเองนะคะน้องไอมี่ของพวกเรานะคะก็มาร่วมอยู่ในเรื่องนี้ด้วยค่ะซึ่งก็ถือว่านะคะมีชื่อของคุณดิลบาอยู่ด้วยก็น่าประหลาดใจที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะเรามาแนะนำก่อนเนาะคุณจางเสี่ยวเฟยนะคะก็เป็นผู้ที่มีหน้าตาดีแล้วก็ทักษะการแสดงที่ดีนะคะหลังจากที่เคยเล่นเรื่องฮัลโหลนะคะหลี่หวนอิงไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ชื่อของจางเสี่ยวเฟยนั้นนะคะไปดึงดูดผู้คนให้ชื่นชอบได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเป็นบทบาทใน เรื่องราวที่มีเสน่ห์มากๆ ต่อมาก็ได้รับโอกาสนะคะให้มาร่วมงานกับคุณสตีเฟนโจเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็รับบทนำในเรื่องฟุตบอลหญิงหมายเลข9เนี่ยนะคะ ก็เป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ของคุณจางเสี่ยวเฟยเลยอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้วยความสามารถของเธอนะคะ เรียกได้ว่าเธอเป็นดาราหญิงที่สามารถแสดงหนังตลกได้อย่างโดดเด่น แล้วก็มีผลงานที่น่าจะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะคะ ต่อมานะคะก็คือคุณดิลบาของพวกเรานั่นเองค่ะ เธอเป็นดาราสาวในสายซีรีส์สายละครที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะในบรรดาดาราสาวยุค 90 ค่ะ อีกคนหนึ่งเลยนะคะ นอกจากนี้เธอก็ดูสวยสดใสน่ารักนะคะ ทักษะการแสดงของเธอก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นความนิยมที่ไม่มีใครทัดเทียมเธอได้ค่ะ ก็เอามาด้วยนะคะ อยู่ในเรื่องนี้ก็เพิ่มมูลค่าให้กับภาพยนตร์เข้าไปอีกนะคะ ดังนั้นแล้วชื่อของดิลบานี้ก็เรียกได้ว่ามีอิทธิพลเหนือกว่าดาราสาวคนอื่นๆที่อยู่ในรุ่นเยาว์ในเรื่องนี้ในยุคเดียวกัน แล้วก็ทำให้เธอนั้นเป็นขวัญใจนะคะของคนในทุกสาขาอาชีพกันเลยทีเดียวค่ะตามเนื้อข่าวนะคะก็รายงานว่าเมื่อมีชื่อนะคะของคุณนิลบาออกมาว่าจะรับบทนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างน่าแปลกใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ผลงานแล้วก็บทบาทของเธอในช่วง2ปีที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยสอดคล้องนะคะกับโทนของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะเธอต้องมาเป็น <laughs> นักกีฬาไงเพื่อนๆมาเป็นนักฟุตบอลเนาะตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่คุณสตีเฟนโจนั้นเขาอยากจะถ่ายทำในลักษณะที่มีกังฟูเข้ามาร่วมด้วยนะคะเป็นฟุตบอลแบบเส้าหลินแต่ว่าเป็นผู้หญิงนั่นเองค่ะดังนั้นเราก็ยิ่งนะคะสร้างความเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมที่อยากจะดูแล้วก็โทนเรื่องมันเป็นแนวตลกด้วยนะคะเป็นแนวถนัดของคุณสตีเฟนเนี่ยแหละค่ะนี่อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็ด้วยความสามารถของดิลบานะคะในปัจจุบันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ให้ความเชื่อมั่นนะคะไว้ใจว่าคุณดิลบานั้นสามารถรับได้ทุกบทบาทแหละแล้วก็ต้องสร้างความประทับใจนะคะประหลาดใจให้กับพวกเราอย่างแน่นอนเลยนะคะก็เรียกได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกเก็งกันว่าน่าจะทำรายได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแหมตอนนี้ <laughs> เปิดกล้องก่อนจ้าแหมพูดไปถึงรายได้โน้นแล้วนะคะแต่ก็มันก็มีวี่แววว่าจะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆนะคะทีนี้ท่านต่อมาก็เป็นคุณจางอี้ชิงนะคะเธอในประเทศจีนนั้นเธออยู่ในฐานะไอดอลยอดนิยมนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอย่างผลงานชิ้นเอกที่ทำรายได้ถล่มทลายอย่าง All or Nothing ค่ะซึ่งคุณจางอี้ชิงนั้นมีจุดแข็งในทุกด้านเลยนะคะก็เรียกได้ว่ารวมมาไว้แล้วในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะก็แน่นอนว่าแฟนคลับของคุณจางอี้ชิงมาด้วยแน่นอนนะคะต่อมานะคะก็มีคุณอาชูเจียวนะคะแล้วก็คุณหลินวินซึ่งก็ทั้งคู่เลยนะคะคู่นี้เป็น Star Girls มาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสามารถสานสัมพันธ์นะคะใกล้ชิดกับทางด้านของคุณสเตเฟนโจมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานของคุณหลินวินอีกแล้วเพื่อนๆจำหลินวินได้ใช่ไหมที่หวานบอกว่าเธอแสวยขึ้นมากเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรารอดูนะคะก็ในบทก็แน่นอนว่าเป็นนักฟุตบอลอีกแล้วนะคะเราจะได้เห็นพวกเธอวิ่งแล้วก็เห็นความแข็งแกร่งเนาะซึ่งก็ไม่อยากจะคาดเดาเลยว่าคุณสตีเฟนโจจะให้พวกเธอนั้นยังไงได้นะคะเหาะเหินเหมือนแบบมีความเป็นเซาหลินอยู่ด้วยนะคะอยากดูมากเลยแล้วก็โจเจียชงแล้วก็ไอมี่นะคะก็เป็นดารารุ่นใหม่รุ่นน้องนะฮอตมากเลยตอนนี้นะคะทั้งคู่สวยมากแล้วก็รอยรูฝีมือการแสดงที่โดดเด่นของพวกเธอด้วยนะคะมีโอกาสดีๆเยอะเลยนะคะสำหรับน้องไอมี่ของพวกเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้นะคะดารานำ7คนเนี่ยแหละค่ะที่หวานแนะนำไปก็เรียกได้ว่าต้องรูปร่างดีหน้าตาน่ารักมีชื่อเสียงอยู่แล้วด้วยนะคะก็ดึงดูดความสนใจของผู้ชมอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะตอนนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับดารานำผู้หญิงทั้ง7ท่านก็เรียกได้ว่านะคะดึงดูดผู้ชมที่อยู่ในทุกกลุ่มอายุเลยมาดูนะคะแล้วก็แน่นอนว่าความสวยความสดใสของดาราสาวของทุกๆคนเนี่ยก็จะแน่นอนเป็นฐานสำคัญอยู่แล้วที่จะดึงผู้ชมมาแล้วตอนนี้มาเปลี่ยนบทบาทเนาะเป็นนักฟุตบอลหญิงด้วยเพราะฉะนั้นต้องสวยด้วยต้องแข็งแกร่งด้วยทักษะการแสดงก็มาพิสูจน์กันในเรื่องนี้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยสำหรับในเรื่องนี้นะคะมีการเชิญคุณเจ้ารีน่านะคะซึ่งเป็นนักฟุตบอลหญิงของจีนนั้นเข้ามา ร่วมด้วยนะคะแล้วก็รวมทั้งมีการ train อย่างจริงจังด้วย <laughs> ก็มีโค้ชนะคะที่ทางคุณสตีเฟนโจก็เชิญมานั่นแหละมาจัดการบีฟแล้วก็ train ให้กับเหล่าบรรดานักแสดงนำทุกคนเลยนะคะเพื่อให้มีความสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะโอ้โหเรื่องนี้รอเลยนะคะถ่ายทำในปีนี้ใช่ไหมก็พวกเราน่าจะได้ดูในปี 2026 มาอาจจะเป็นช่วงต้นปีไหมเอ่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วภาพยนตร์เขาก็ชอบจะเปิดช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าตรุษจีนอะไรของพวกเขาอะไรอย่างนี้แล้วเรารออัปเดตข่าวนะคะแต่ว่าก็เป็นข่าวดีๆที่เราจะได้เห็นคุณดิลบานะคะบนจอเงินบ้างนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยหวานลาไปก่อนนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่กล้าไปเตะฟุตบอลเนาะวิ่งไกลอะสนามมันใหญ่นะคะเพื่อนๆเอาละค่ะท่านใดเคยเตะฟุตบอลบ้างเหนื่อยมากไหมมาแชร์ประสบการณ์หน่อยเนาะสำหรับผู้หญิงนะคะแหมผู้ชายนั้นรู้ส่วนใหญ่เป็นกีฬาเบสิกมากๆเลยฟุตบอลที่ผู้ชายมักจะเล่นกันตั้งแต่เด็กๆนะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ